ง่ายๆในการทำเกษตร วันนี้เราขอแนะนำปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์ Pree-A ซึ่งทำให้ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยที่กำลังแพงขึ้นเนื่องจากสงคราม วันนี้เราขอแนะนำปุ๋ยน้ำ Pree-A ซึ่งจะช่วยให้พืชของท่านเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ติดดอกออกผลอย่างเห็นทันตาภายใน 15 วัน ใช้ปุ๋ยน้ำ Pree-A เพียง 5-10 ช้อนแกงต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นหรือราดรดทำให้ต้นพืชเจริญเติบโต โปรโมชั่นวันนี้เพียง 6 ขวดราคา 460 บาท ถ้าสนใจใช้ปุ๋ยน้ำ Pree-A ซึ่งปลอดภัยทั้งผู้ใช้ ปลอดภัยทั้งผู้บริโภค ไม่มีสารเคมีเจือปน เป็นออร์แกนิก โทรติดต่อ 0833574557 ครับ